สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ มื้อนี้ไทบ้านสิพามาเบิงทุ่งรวงทองจ้า ช่วงนี้ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2564 เด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาเบิงทุ่งรวงทองข้าวขาวหอมมะลิศรีสะเกษพร้อมแล้วเฮาก็สิพากันขี่รถเบิงวิวไปเรื่อยๆเลยพี่น้องสองฝากฝั่งหนทางในชนบทบ้านเฮาจ้า อันนี้สิเป็นทางเชื่อมหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อของไทบ้านบันเทิงโชว์ แต่ก่อนก็สิเป็นทางเกวียนนะจ้ะตอนนี้เป็นถนนคอนกรีตหมดแล้วจ้า ไปมาหาสู่กันสะดวกจ้า สู่นี่ก็สิขี่รถมอไซค์โต้ลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ผิวแห้งเบิดแล้วจ้ะ น้ำในทุ่งนาก็เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นทุ่งหนองลุง ทุ่งในตำนานที่ไทบ้านบันเทิงโชว์ชอบมาหากบหาเขียดหาแนวกินจ้าแถวนี้ เอาไปต้มสุกนะคะไม่ได้กินดิบค่ะ เบิ่งเขาโอ้ยเหลืองอุยหุยอยู่ค่ะ ฟังพี่ก็แห้งเหลืองคักสนั่นหวั่นไหว สนั่นหวั่นไหวว่าซ่านข้าวมันแข่งกันสวยนะจ๊ะแข่งกันเป็นสีทองพี่น้อง ถ้าเราบินได้เนาะขึ้นไปข้างบนมองลงมาก็คือเป็นสีทองจ้า ทุ่งรวงทองพี่น้อง อันนี้ก็ทุ่งนาในตำนานนะแต่ก่อนมาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แถวๆนี่แหละค่ะ มาหาผูกงัวผูกควายไว้แถวนี้แล้วก็กินบักหว้าจ้า ตอนนี้ข้าวก็นอนลงหมดแล้วนะคะเพราะว่าลมแรงเนาะ เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวก็ลงแล้วจ้าเกี่ยวบ่ยากพี่น้องตอนนี้ บ้านเฮา รถเกี่ยวข้าวลง ดูดทีเดียวเสร็จเลยจ้าวันเดียวจ้า ฤดูนี้นะผู้บ่าวแนวทั้งหลายนะบ่อึดแนวกินจ้ะสิงสาราสัตว์ กับข้าว อิ่มหนำสำราญจ้าเหล้ายาปลาปิ้ง แต่กับปีนี้ก็ราคาข้าวมันก็ถูกเนาะพี่น้องเนาะแต่เขาก็ไทยแลนด์เราก็มีเงินส่วนต่างให้อีกแหละพี่น้อง มันถูกหลายก็สีใส่ถุงขายเด้อขายออนไลน์จ้า อันนี้ก็สิเริ่มเข้าหมู่บ้านละจ้า บ้านนอนวล แต่ก่อนนี่สิไปหารับจ้างตีข้าวเด้นี่ พอกลับบ้านเวลาผ่านแถวนี้แต่ก่อนนี่สิแล่นเลยจ้า ย้านผีจ้า มันฮก แต่เดี๋ยวนี้แป้นเอิดเติด
ไปไสน้อ
นี่ก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมวันนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า